สวัสดีครับ ผมมื้อนี้พ่อใหญ่จ่อย สตูดิโอสิพา พ่อแม่พี่น้องไปแต้มจักจั่น <coughs> แต้มจักจั่นมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆมันก็เรื่องยากอยู่แต่ว่าอุปกรณ์ที่จะนำไปแต้มมันจะมี อันนี้คือบั้งไม้ไผ่ซึ่งจะต้องเอาไปใส่ยาง ข้างในนี่จะเป็นยางนี่หมายความว่ายางที่มาจากต้นยางยางนาเฮาอ่ะ ซึ่งมันบ่แม่นสารเคมีเป็นยางที่ว่าจากธรรมชาติ
จากธรรมชาติครับ
จะมีกลิ่น ฉิว แต่ว่าบ่เบื่อโอ้ยง่าย
บ่เป็นอันตราย
บ่เป็นอันตรายแก่คน ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ว่าเอามา ยัดเข้าจังซี่ให้เพื่อว่าให้ยางอยู่ในนี่มันเหนียวมีความเหนียวถ้ามัน
อืม บ่ให้มันแห้ง
บ่ให้มันแห้งแล้วมันจะเหนียวไปเรื่อยๆมันเหนียว อุปกรณ์ต่อไปก็คือไม้ <coughs> ไม้ไผ่ซึ่งเขาตัดมาเป็นเขาเรียกว่าผมเรียกว่าไม้สาวนี่คือไม้สาว ไม้ที่จะเอาใส่ ไม้ที่เขายอกเอายางนี่แหละ เพื่อจะนำไปติดกับตัวจักจั่น จักจั่นปกติแล้วมันจะฮ้องเสียงดังโอ้ยคันมันถือ ฝนตกว่าอะไรคือว่ามันฝนตกมาเนี่ยมันจะฮ้องหลายอีหลีอยู่แถวนี้แต่มื้อนี้ฝนบ่ตกมันก็เลยบ่มีเสียงฮ้อง มันจะอยู่แบบเงียบๆกัน เพราะมันร้อนอากาศมันร้อนวิธีเอาไม้เข้าก็ เฮายอกๆให้ยางทางปลายมันเหนียวแล้วเฮาก็จะเอาไม้มาสุบเข้าในนี้ เพื่อนำไปติดกับจักจั่นเฮาก็ต้องมองหาจักจั่นบัดนี้ว่ามันอยู่ ส่วนมากมันจะอยู่นำต้นไม้นำลำต้นมันจะบ่อยู่สูงตอนเช้าๆมันจะอยู่ต่ำๆเฮาก็ต้องหา มองหาว่ามันอยู่ไสแน่ อยู่ไสต้นนี่ล่ะเฮาเห็นมัน ฮะต้นเห็นบ่
จัก จักแหล้ว
ลืมต้นแล้วแหม
<chuckles>
บ่แม่นต้นทางนี้
อันนี้ๆๆๆเด้ๆนั่นครับตัวจักจั่นแต่ว่ากล้องอาจจะบ่เห็น
โตะ
เห็นบ่พ่อ
อยู่ไสล่ะ
อ้าวหายไปแล้ว ลืมหม้องแล้ว
หลงหม่องเพราะว่าตาบ่ดี
<chuckles>
<laughs>
อ้าวบ่แม่นมันบินหนีบ่พ่อ
บินน่ะ เห็นบ่หาซอยนะเด้อผู้ใดตาดี ไปมาทางนี้
โอ้พ่อนี่ๆๆเห็นอยู่ นี่เราต้องมาอยู่มุมนี้มันถึงจะเห็น นั่นๆๆๆนี่ครับเราต้องมาอยู่
โอ้ นี่ วิธีแต้มคือเฮาจะค่อยๆขยับต้องใช้สมาธิต้องมีจิตนิ่ง ค่อยๆปล่อยไม้เข้าไปหาตัวจักจั่น นั่น
<laughs>
<laughs> มันจะ อันนี่ก็ว่ามันแฉะแล้วมันแดดมาแล้วมันแฉะมันจะตื่น
ไปหาตัวต่อไป